มันตัวเดียวนะ
นี่แน่
อย่างน้อยก็ตัวเดียวแหละ บอกเลยโดนเด็กตัวเดียวตกแน่ คนที่บินได้ บินได้ก็ตายเหนียวเนี่ย
โดนเตะโดนเตะ ไม่แน่ จะขึ้นมาเหรอ
ตัวมันโหดอ่ะ
ตัวไหนโหด
ตัวเนี้ยตัวเด็กอ่ะเด็กโหด ดูดิ
ไม่แน่
นี่แน่
สอง อั่งเปา พี่สวยไหม
สวยมากเลยครับโอ้
อุ้ยความเป็นธรรมชาติอยู่ตรงไหน
บอกเข้าเรื่องปุ๊บเลิศเลยอ่ะ
โกหกป่ะโกหกป่ะ
ไม่ได้โก
มาร์กหน้าพี่พุทธมาร์กหน้า
เนี่ย ให้ส่ง
พี่พุทธมาร์กหน้า
ใช่พี่พุทธป่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะดูดิ
ดูดีๆตาใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ตาพี่พุทธไหม
ใช่
จ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ จะให้พี่พุทธส่งรูปพี่พุทธมาร์กหน้าให้แม่เหรอ
นะ ว่า
เหมือนตอนแม่ไหม
เหมือนตอนแม่มาร์กหน้าไหม คุณพ่อมาร์กหน้าปะคุณพ่ออยู่ปะคุณพ่อมาร์กหน้าอย่างนี้ไหมมีปะ
มีไหม
เคยเห็นคุณพ่อมาร์กหน้าอย่างนี้ปะ
โอเค
ทำให้คุณพ่อบ้างนะคุณพ่อจะได้หน้าใสๆนะ
โอเคไหม
กลัวปะกลัวคุณพ่อปะกลัว daddy ปะ
กลัว daddy ไหม daddy ดุไหม daddy ดุไหม
ดุไหม
daddy กับคุณแม่ใครดุกว่ากัน
daddy
daddy
daddy ดุอ่ะคุณแม่ใจดีฮะใช่ปะ ใช่ปะ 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 daddy ไปไหนอะวันนี้ daddy ไปไหน
ไหนของพี่อาโก้
ฮันเตอร์จะให้พี่ฮาร์เปอร์ถุงไหนอ่ะ มันมีอีกสองถุงอ่ะ
นี่ ตอนนี้แดง
ป๋าพากินไอติมมั้ย
ฝา ไปไหนอ่ะ
ตู้
ประโยคเออหยดเสียน
แล้วกินกันอร่อย ได้กับน้อง
เนี่ยพอซื้อมาเนี่ยพี่ไม่ได้ทำคือห้องก่อนนั้นเนี่ยสภาพโทรมมากคือ
ขออนุญาตนะคะ
ฮะ
ค่ะ
เน่าเลยอ่ะ
อ่า
พี่ก็คือมา
ห้ามยิงห้ามยิงเดี๋ยวโดนตา
ทาสีเพิ่มโอ้
โอ้โหนี่
โอ้โห
โหแม่นอันนี้แม่นแม่นมากลูก
คือการต้อนรับ เราไปที่กว้างๆดีกว่าเราไปที่กว้างๆนะคะ
เอาไป10 คะแนนที่กว้าง
บาดเจ็บบาดเจ็บ
พี่ก็เลยไม่ทำอะไร
ขออนุญาตนะคะ
คุณบาดเจ็บแล้ว
มากแต่ก็จะมีเห็นไหมคะ
โอ้ ตรงนี้คือ
ทุกอย่างจะมีรอยล่องอดีตหมดเลยคือจริงโซฟาอันนี้
ขออนุญาตนะ
เชิญตามสบายลูก
ตามสบายฮะเอาแล้วคุณจะมานั่งเบียดผมทำไมตรง
จะอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอ้
นี้ล่ะ
จะนั่งกันอย่างนี้ก็ได้อะอย่างนี้ก็ได้
ยไม่เอาครับ พี่นั่งตรงมันดีกว่า
คือ โซฟาเนี้ยจริงๆแล้วอยู่ฝั่งนู้น
ค่ะ
ฮะ
ฝั่งพ่อ
อ่าฮะ ค่ะ
พอเราเห็นว่าฝั่งนี้ยังไม่มีก็เลยเอาของเก่ามานี่แล้วซื้อของใหม่ไปตรงนั้นก็ให้ลูกใช้ของเก่าไป
ไปตรงนู้น อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวมันก็จะพังแล้วคือก่อน
มันก็จะพัง
ครับ
หน้านี้โซฟาเป็นผ้านะ
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะ
แต่พอมีลูกพี่ก็หุ้มหนังไปเลยโอ้โหฮันเตอร์ขอโทษลูกพูดก่อนหัวห้ามผู้ใหญ่เล่นหัวไม่ได้ขอโทษครับโทษครับ
เออ เออครับ
พูดดีๆพูดดีๆไม่เอาแลบลิ้นขอโทษครับครับขอโทษครับหัว
มาเรื่องครับ ไปก่อนโอเค ยึดปืนไว้ก่อนเพราะว่าลุงพุทธขอคุยกับแม่ก่อน
จูจูไม่เอา
ใช่
ได้ไหม
โอเค
ฮันเตอร์อยู่ตรงนี้
จะได้คุย
ฮันเตอร์นั่งตรงนี้นอนรอ
นะฮะ โอ้
เตอร์นอนรอ
นอนรอ
ใครแสบสุดครับ
จริงๆแล้วเหรอคะคนละแบบ
คนละแบบ
ใช่
เลี้ยงง่ายไหมฮะหรือว่าก็ตามธรรมชาติ
จริงๆแล้วฮาร์เปอร์เลี้ยงยากมากเพราะว่าคนแรกไงแล้วพี่ทำอะไรไม่เป็นทำไม่ถูกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น
อ่าฮะ
colic ฮันเตอร์คะ
ว้ายแมงมุม ตกใจแกล้งเด็กไปก่อนครับให้ดูเด็ก
ฮะ
ก็ฮันเตอร์ก็จะแบบนี้แหละพอรู้จักพี่พุทธพี่ซาร่าแล้วก็
ดูมีอะไร ค่ะ
ครับ
จะทำตัวเหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมาแรมปีไง
ใช่ค่ะ
นี่เราทำรายการแล้วเราก็ระแวงไปด้วยฮะว่าจะมีอะไรบินเข้ามาหรือเปล่านะฮะ
ใช่ แต่เข้าใจนี่คือธรรมชาติของเด็กเราก็ไปห้ามไม่ได้เราไม่ห้ามต้องให้เขาได้เรียน
ธรรมชาติของเด็กผู้ชาย เนาะ
ฮันเตอร์
รู้ ไม่
เงี้ยเหรอไม่ได้นะ
เอาไม่เอา
อันนี้เราดูฮันเตอร์